ลักษณะดินที่ดีที่จะใช้ในการเพาะปลูกเนี่ยต้องเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะฮะดินที่ดีนะครับที่จะใช้ในการเพาะปลูกเนี่ยนะครับต้องมีลักษณะดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับต้องมีสารอาหารที่เพียงพอนะครับ นั่นก็คือมีปุ๋ยที่เพียงพอนะครับ ที่จะให้พืชเนี่ยได้เอาไปหล่อเลี้ยงนะฮะสองนะครับจะต้องมีจุลินทรีย์เนี่ยอยู่เยอะนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยจะทำหน้าที่ในการย่อยปุ๋ยให้พืชเนี่ยได้เอาไปใช้นะครับ แล้วก็สามนะครับจะต้องมีค่า พี เอช ที่เหมาะสมนะครับ ไม่เป็นกรดเกินไปนะฮะแล้วก็สี่นะครับจะต้องมีการระบายน้ำที่ดีนะครับ ก็คือมีดินเนี่ยมีความร่วนนะครับ มีความเป็นดินร่วนนะฮะไม่เป็นดินเหนียวถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยมันจะเก็บกักน้ำไว้ทำให้ต้นไม้นะครับเป็นโรคได้ง่าย แล้วก็ห้านะครับ ดินตรงนี้เนี่ยนะครับจะต้องอุ้มน้ำได้ดีนะครับ นอกจากมันจะระบายน้ำได้ดีเนี่ยนะครับ มันจะต้องสามารถที่จะอุ้มน้ำได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่พืชเนี่ยดูดสารอาหารไปกินเนี่ยนะครับ พืชก็จะดูดเป็นสารละลายนะครับ ก็คือจะดูดเป็นน้ำขึ้นไป น้ำเนี่ยจะต้องมาละลายปุ๋ยในดินนะครับ แล้วก็เก็บอุ้มน้ำไว้นะครับ ระหว่างนั้นนะครับ พืชก็จะดูดนะครับ น้ำที่ละลายปุ๋ยเนี่ยนะครับ ดูดขึ้นไปทำให้พืชเนี่ยได้กินอาหารได้นะฮะนี่ก็เป็นห้าลักษณะนะครับของดินที่ดีที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ ก็ติดตามกันได้นะครับใน sobrfarm นะครับ เรื่องราวดีๆทางการเกษตรที่ปฏิบัติจริงแล้วมาบอกต่อกันแบบง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ